ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง wat Gamer นะครับ วันนี้นะครับมีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับทุกคน เราไปดูกันเลยนะนะครับ ดูตรงหน้านี้เลยดีกว่า ฉลองคริสต์มาสนะครับ อีเวนต์ login พิเศษนะครับ มารับคริสต์มาส มาโลมามาร์มาโซฟีกันนะครับอืมนะครับ น่าจะเป็นมาโซฟี S บวกนะอืมอีโวมาโซฟีนะครับ น่าจะแจกฟรีนะตัวนี้ แล้วก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวละครท็อปสุดแกร่งกลับมาอีกครั้งนะครับ ตำนานยูลังยูลังปกติอีโวอาชาก็กลับมานะครับอีโวมีสวีทมีเมียนก็กลับมาควีนอิซาเบลสีเลือดนะครับลิลิสสีเลือดโกลเด้นไมอานะครับสวิตเอสเทลนะครับ แล้วก็เลนกับดาร์กโอลินนะครับ มาให้ตามหากันในแจ็คพอตนะทุกคน ที่การตามหานะครับ เราต้องหาซานต้า A นะครับ ทั้งหมดถ้าเราจะแลกเป็นตัวหลักเลยต้องหา สิบ ใบนะครับ ทั้งหมด แล้วก็ลดเลื่อนซานต้านะครับ สิบ ใบ ที่ยากที่สุดตั้งแต่เป็นลดเลื่อนซานต้านะทุกคนมันจะยากนะ อืม ยากตรงนี้แหละ แล้วก็นี้นะครับ เป็นอัปเดตใหม่ฮอตนะครับ อัญมณี costume นะ ของ อี โว อาชา นะครับ น่าจะต้องเติมนะอันนี้ครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันครับเพื่อรับใบฟรีนะ แล้วก็มีขายนะครับ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่หนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขนะ คือมันจะได้ทั้งเงา และได้ทั้ง costume เลยนะครับ คือถ้าเราไปซื้อเนี่ย เราจะต้องซื้อแยกนะครับ จ่ายเงาต่างหาก แต่ costume ต่างหากนะครับ อาจจะไม่คุ้ม ถ้าซื้อใครอยากซื้อก็ซื้อเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม costume กับเงาบวกกันก็ หนึ่งพัน แล้ว ถูกไหมทุกคน อันนั้นมันลดลงไปเหลือ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วน costume ของ อี โว อาชา นะครับ ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทเลยนะ อืม ซึ่งเดี๋ยว costume มันบวกอะไรเหรอ ผมไปดูก่อนนะ มันดูได้ไหม มันดูตรงไหนอ่ะ อืม ผมก็ไม่รู้อะครับว่ามันดูตรงไหน costume เนี่ย มันดูตรงไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดกันเนาะ คราวนี้จะมาสุ่มให้ดูนะครับ เราว่าจะมาตามหาสวีทมีเมียนนี่แหละทุกคน เพราะว่าอีวอชาผมมีแล้ว ผมไม่มีสวีทมีเมียนตัวเดียวนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาตามหากัน อ่ะ เราพาไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะตามหานะ เปอร์เซ็นต์นะครับ สุ่มแจ็คพอตแบบ สิบ นะครับ สิบ เพชรนะ ของขวัญซันต้าเอสนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ซันต้า A นะครับ สองจุดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ลดเลื่อนของซันต้า A จุด A นะครับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นแจ็คพอตก็คือในแบบ ห้าสิบ เพชรนะครับ มันจะได้เยอะนะ ก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครขาดลดเลื่อนแนะนำให้มาสุ่มแบบเมกานะ อ่า แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะทุกคน ไปครับ เราไปเริ่มสุ่มกัน เราสุ่มของเรา เราสุ่มทีละสิบสักเจ็ดร้อยก่อนมาทุกคนมา นี่นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบนะ เราสุ่มทีละสิบไปก่อน คลิปนี้อาจจะมี การ เพิ่มความเร็วบ้าง แล้วก็ การตัดคลิปให้มันย่อลงนะครับทุกคน ทุกคนดูจะได้ไม่เบื่อนะ เพราะว่าน่าจะยากอีเวนต์นี้ ผมเลือกตัวที่มีเพชรเยอะๆเลย เพราะว่าน่าจะยาก เอารถซันต้าออกนะทุกคน กดไม่โดนนะ เอารถซันต้าออกตรงกลาง ออกตรงกลางสองรอบแล้วทุกคน อ้าว ออกมาแล้วก็ไม่ออกอีก เอาซันต้าออกนะครับ จิ้มไม่โดน เราจิ้มไม่โดนนะทุกคน ส่วนมากมันออกตรงกลางนะครับ ผมจะจิ้ม เอ้าเนี่ยเห็นปะส่วนมากมันออกตรงกลางนะทุกคน เอาใหม่ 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 เอ้ยเนี่ยตรงกลางไม่ออกอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ยังออกตรงกลางอยู่เลยทุกคน ตรงกลาง ตรงกลาง เอาเนี่ยมันออกด้านข้างอย่างเงี้ย โอ้โห ทุกคนยากจริงอ่ะ อีเวนต์เนี้ยนะ ใครจะทำคิดดูดีๆนะครับ ต้องหมื่นขึ้นแน่นอน อีเวนต์นี้นะครับ สำหรับคนไม่อวยนะ ดูผมเนี่ยยังไม่ได้สักอันเลยซานต้าตัวอะไรก็ยังไม่ได้เลย เกินไปนะ บางที เฮ้ย เฮ้ย ซานต้าธรรมดาก็ไม่ได้ทุกคน ยากเกิน โอ้โห ยากอะไรขนาดนั้น โอ้โห มันยากอะไรขนาดนั้นทุกคน โอ้โห มาครับอีกสิบครั้งก็จะครบแล้วนะทุกคน เออลองจิ้มไปแต่กลางไหม โอ้โห ได้เอสออกข้างอื่น พอผมโยกมันชอบเปลี่ยนนะครับ มันชอบมาตรงกลาง อ้าวไม่มาอีกอ่ะ โอ้เจ็ดร้อยยี่สิบเพชรนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่า เอธรรมดา เอ้า กดผิดนะครับ เอธรรมดาก็ไม่ออกให้นะ เราเปิดของฟรีก่อน อ่า เอธรรมดามาครับ ถึงใบนะ มันจะยากตรงรถเลื่อนนะครับทุกคน มา เราเริ่มของจริงแล้ว มา ของจริงเริ่มแล้วทุกคน สามหมื่นสอง สุ่มทีละห้าสิบนะครับ เริ่มต้นด้วย สามหมื่นสอง นะ ดูสิว่าเราจะปิดเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าน่าจะแพงเพราะว่าไม่ออกเลย ไม่รู้ทำไมมันเกลือขนาดนี้ ซันต้าเอมาหนึ่งครับ รถเลื่อนมาหนึ่งครับ ซันต้าเอมาสอง เออ เออ เฮ้ย หาเยอะนะสิบใบนะอ้าวซานต้าลดลดเลื่อนมาถึงอีกสองนะครับตอนนี้ก็ได้ S หนึ่งใบนะ อ่าเอามาสามครับทุกคน เฮ้ยมาตรงกลางบ่อยว่ะ เฮ้ย ตรงกลางแม่งของดีว่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ลดเลื่อน S ออกนะครับ เอาตรงกลางล่ะ ตรงกลาง ตรงกลาง โยกอ่าซานต้า A มาหนึ่งครับ เอาอะไรก็ได้ตอนเนี้ยเพราะยังไม่ครบสักอันนะทุกคน เอามาครบสักหนึ่งก่อน แล้วก็ถ้าเราสุ่มครบ พันหรือสองพันนะครับ เราสามารถไปเปิดแพ็คฟรีได้ด้วยนะผมพาไปดู อ่าซานต้า A ออกมาอีกหนึ่ง เดี๋ยวผมเปิดยี่สิบครั้งนะครับทุกคนยี่สิบครั้งก็คือ หนึ่งพันเพชรนะ นี่เราเปิดไปสองพันเพชรแล้ว เราจะไปได้ซองฟรีเราไปดูซองฟรีกันนะครับ เดี๋ยวขอรีคลิปสักครู่นะทุกคนมันเหมือนกระตุกกระตุก
A few moments later.
มาแล้วนะครับทุกคน เราก็ได้ทำการสุ่มเป็นเรียบร้อยนะ อ่า มาได้ทำการอัดคลิปใหม่แล้วได้หนึ่งซองนะครับ โอเค ไม่ใช่หนึ่งพันได้หนึ่งซองนะทุกคนสองพันเพชรนะครับได้หนึ่งซอง เพราะว่ามันสุ่มทีละห้าสิบนะครับผมพูดผิดในตอนแรก ต้องขอโทษด้วยนะ มา นี่เราออกเข้าใหม่แล้ว ไม่ใช่ออกเข้าใหม่เกลือกว่าเดิมนะทุกคน อ่าซานต้าเอซานต้าเอนี่จะออกง่ายนะครับทุกคน ผมให้คิดไปในตรงรถเลื่อนนะครับรถเลื่อนจะยากกว่า <coughs> ซานต้าเอออกบ่อยจัง ซานต้าเออีกแล้วทุกคน เอารถเลื่อนหายเลยทุกคน เอาพอบอกเกมปุ๊บเกลือปั๊บเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ซานต้าเอมาอีกหนึ่ง เฮ้ยรถเลื่อนรถเลื่อนมาหนึ่งครับ ตรงกลางล่ะ ตรงนี้ล่ะ สามเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยสามเปอร์เซ็นต์เกือบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย ออกมาบ้างเอารถเลื่อนมาแต่ผมไม่กดไม่โดนนะทุกคน อืม เปิดการ์ดอ่ะรถเลื่อนมาอีกหนึ่งครับทุกคนตอนนี้ได้ S สองใบนะซานต้ามาบึ้มเลยตอนนี้ <laughs> ซานต้าน่าจะครบเร็วสุดนะครับ เพราะว่าออกบ่อยมาก โอเค เราเปิด ไปสักสองสามซองแล้วทุกคนเนาะ อ่ารถเลื่อนมาอีกหนึ่งแล้วทุกคนได้ห้าใบแล้วนะครับ ตอนนี้ เอาได้ S มาเลยทุกคน เฮ้ย ตึงไปเปล่า เกินไป ไม่ได้ฝันครับทุกคนได้ S ครั้งแรก ผมเพิ่งเคยสุ่มของได้ S ครั้งแรกในตอนนี้แหละ เฮ้ย ได้ S ครั้งแรกเลยนะครับ เอาว่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ S มา สามใบ แล้วก็ได้ S ตรงนี้เป็นสี่ใบ ตอนนี้เราขาดอีกแค่ใบเดียวนะ <coughs> อีกแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน เราขาดอีกแค่ใบเดียวนะครับแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ได้แพ็คฟรีตรงนี้นะครับสามใบเลย โบ๊ะ อือ โบ๊ะ แล้วก็ไปทำภารกิจก็จะได้ซองแบบนี้แล้วทุกคน มาลุ้นกันได้ไปทำภารกิจได้แต่ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมมันสายสดอะทุกคน อืมซานต้ารวมไปเลยแล้วกัน นะครับ เราหารถเลื่อนอีกแค่สองแล้วนะแล้วก็ปิดอีเวนต์แล้วนะครับเพราะว่าเราได้เอสมาหนึ่งใบเลยนะ เฮ้ยรถเลื่อน เอ้า มันโยกมันโยกทุกคนมันโยก รถเลื่อนไปไหน รถเลื่อน เอารถเลื่อนไปทางนู้น ซานต้าเอโผล่มาเฉย รถเลื่อนตามหารถเลื่อน รถเลื่อน รถเลื่อนมาตรงกลาง ซ้าย
Nope.
ซ้าย
Nope.
ซ้าย ไม่มาทุกคน ขวาโอ้ยรถเลื่อนไปตรงซ้ายอีกแล้วทุกคน รู้สึกว่ามันจะออกแต่ซ้ายอะพอผมจำ พอผมจิ้มแต่ซ้ายมันก็ไม่ออกอะทุกคน ล็อกไว้เปล่า ซานต้าเอมาหนึ่ง เราเราเลื่อนเอ๊ะเราเลื่อนมันออกแต่ซ้ายทุกคนดูดิอะไรของมันวะ เอา เอสออกกันนะทุกคน เอาเพชรเรา หมดร้อยหลอดเรื่อยๆทุกคน ซ้ายอีกหนึ่งทีหมดแล้วครับ เราก็มาเปิดแพ็คฟรีกันนะเผื่อมันจะออกนะครับแพ็คฟรี ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บโอ้โห ชัดเจนนะครับ อือหือ <laughs> ไอเอซานต้านี่บึ้มเลยนะทุกคนนะขาดเอคิดมาสอีกแค่สองแล้วก็ปิดอีเวนต์ละ ถ้างั้น ผมลองไปสุ่มอันนี้สักห้าร้อยไหมเผื่อมันออกเอาไหมทุกคน อืม อาจจะมาก็ได้ เพราะว่า โอกาสมันน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าเปอร์โอกาสมันน้อยแต่เราได้รอบเยอะนะครับ คือยิ่งโอกาสน้อยโอกาสในการ drop มันก็น้อยไปด้วยเนาะอืม ถ้าใครจะสุ่มทีละสิบก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ มันอาจจะไม่เด้งมาให้ขึ้นบ่อยด้วยซ้ำ ลดเลื่อนอะ แต่ถ้าเรามันเด้งมาเนี่ยไหมอย่างเงี้ยเราได้ซานต้าถ้ามันเด้งมาเราเรากดโดนแบบนี้ไหม เรากดโดนเราก็จะมีโอกาสที่เยอะกว่านะครับ รอบในการกดเยอะกว่า แต่โอกาส drop มันน้อย ถ้าทุกคนเสี่ยง ถ้าทุกคนคิดว่ายอมรับในการเสี่ยงได้ก็มาสุ่มดูนะครับ ซึ่งตอนแรกก็สุ่มไปแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบไม่ออกเลย ได้เพชรคืนมาสิบยี่สิบถือว่าดีนะทุกคน มันเหมือนเราสุ่มเราได้คืนแต่ถ้าได้ทองอะถือว่าเกลือ เอาโอเคได้เพชรยี่สิบ ได้ทองกาก กาก กาก
Nope.
กาก โอ้โหได้แต่ของเกลือ ลูกบาททอง ใช้เพชรแลกทองนะทุกคน เอาไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปกลับไปสุ่มทีละนี่เหมือนเดิมดีกว่าทุกคนเอาเกินมาละโอเคไป อ้าวเราเลื่อนมาอีกหนึ่งทุกคนเอาแล้วไง เอาแล้วไงทีเดียวไง อีกทีเดียวไง อีกทีเดียวอีกทีเดียวไง อีกทีเดียวยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย <laughs> ยกขวา <laughs> ไม่มาแล้วทุกคน ตรงกลางแม่งไปเลย ตรงกลางไปเลยเอาจบแล้วครับทุกคนเรียบร้อย <coughs> เอาจริงนะทุกคน ถ้าผมไม่ไปสุ่มแพ็คธรรมดาเล่นนะครับ ไม่ไปสุ่มแบบ ทีละสิบเล่นประมาณ พันพันพันสองเนาะประมาณพันสองร้อยอ่ะผมก็จะปิดได้น้อยกว่านี้นะครับปิดน้อยกว่านี้พันสอง นะ แต่ผมไปกดธรรมดาเล่นนะครับกดหนึ่งไปกดทีละสิบนะทุกคนก็เห็นว่าออกทีละสิบมันออกแต่ซันต้าธรรมดาเนาะ มันไม่ออกรถเลื่อนให้เลยอ่ะนะทุกคน ก็ ดูคลิปวัดแล้วก็ไปตัดสินใจในการสุ่มดูแต่วัดคิดว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของทางห้าสิบเพชรเมกาจะดีกว่านะครับเห็นปะออกเอสมาให้เลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นที่โชคดีด้วยอะครับอืม ไม่อยากจะโม้หรอกทุกคน คนมันป่วยมันก็ต้องได้รางวัลกันบ้าง อืม โอเค เราก็แลกมาเลยครับทุกคนอยากได้ทวีมีเมียนมาไว้เล่นนะไป โอเคครับเอาไว้รับชมกันในคลิปหน้านะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง wat Gamer ด้วยนะครับ watGamer ทำคลิปดีคลิปใหม่ทุกคนจะดูตลอดเลยนะ เดี๋ยววัดจะขึ้นให้ดูนะครับว่าเราปิดไปเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้าใครกำลังทำอยู่หรือว่าใครคิดว่าทำดีไหมผมคิดว่าถ้ายังไม่มีทำไว้ก็ดีนะครับหลายๆตัวยังอยู่ได้ยาวอีโวอาชาถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะครับทำไว้ก็ดี นะครับหยุดล้างก็ยังเล่นได้อยู่ นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนปิดน้อยๆนะครับไม่ปิดแพงนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจบคลิปนะครับส่วนใครยังไม่ได้กดไลค์ใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆของวัดด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษที่ยังเป็นหวัดอยู่นะ นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจบคลิปครับสวัสดีครับทุกคน